แม่แก้วสวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นเมนูกุ้งย่างซอสกะเพราค่ะ วัตถุดิบที่ต้องใช้ ใบกะเพรา กุ้งแม่น้ำ น้ำปลา สองช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สองช้อนชา เนยจืด พริกกระเทียมสับ ขั้นตอนแรก ทำน้ำซอส ใส่น้ำตาลทราย ซอสปรุงรส น้ำปลา น้ำเปล่า คนให้เข้ากัน ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน พริกกระเทียมสับ ผัดให้เหลือง ตามด้วยน้ำซอส รอให้เดือด ใส่ใบกะเพรา ปิดไฟ ทาเนยลงบนกุ้งแม่น้ำ นำไปใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมัน ใช้อุณหภูมิ สองร้อย องศา ใช้เวลาประมาณ สิบ นาที ราดซอสกะเพราบนตัวกุ้งย่าง จบแล้วค่ะกับกุ้งย่างซอสกะเพรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทำกินกับแม่แก้วสวัสดีค่ะ